สวัสดีครับวันนี้เราก็ จะมาทำ วิธีการไล่นกพิราบหรือว่านกกังแก ออกจาก อาคารสถานที่ วัดศิลามงคลที่พระธาตุศิลามงคลนะครับว่าจะได้ผลไหมนะครับตอนนี้เรากำลัง จะกรอกแล้วก็ ใช้ ส่วนที่ ต้มมาแล้วครับก็มี ประมาณนี้แหละครับ แบ่งใส่ขวดละ เกือบครึ่ง ขวด แล้วเราก็เอาไปไขฝาแล้วก็ไปห้อยหรือว่าเอาไปวางไว้ที่ ชั้นพระธาตุศิลามงคลลองดูครับว่าจะได้ผลไหม ใส่ข้างละ2ขวด เมื่อเช้าก็ลองดื่มไปแล้ว เช้า1ฝา2แรง1ฝาเป็น2ฝาเลย ซา ส้มๆหินนิดหนึ่งสุดยอดไปเลย ตรงไหม เรียงให้มัน เท่าๆกันเลย เรียนดูก่อน ขวดเอาเฮีย เฮียเฮีย โอเค มิดเลย ตอนนี้กำลังเอาขึ้นไป โอ้ยอย่าคว่ำนะอย่าคว่ำนะ ขึ้นมาข้างบน โอ้ โอ้ เสียของเลย ที่จะหาแล้ว เสียของเลยขวดหนึ่ง เสียของเลยตกลงมาแต่ข้างบน มันต้องได้นะ เนี่ยเอาครับ โอ้ย เหนื่อยเลย สำเร็จเสร็จสิ้นมีอุปสรรคหลายอย่าง เพื่อจะสำเร็จเสร็จสิ้นได้ นี่ก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว อยู่ข้างทิศเหนือ